สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเที่ยวทั่วจีนสัปดาห์นี้นะคะก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เราจะอยู่กันที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะคุณผู้ชมและวันนี้นะคะส้มกำลังเดินทางไปที่วัดสมานรัตนารามค่ะวัดแห่งนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมโอ้โหบรรยากาศดีมากไฮไลท์ของเขาก็คือติดริมแม่น้ำบางปะกงโอ้โหถ้าเราพูดถึงวัดสมานเนี่ยนะคุณผู้ชมนอกจากจะบรรยากาศดีแล้วติดริมแม่น้ำแล้วเนี่ยยังเป็นวัดชื่อดังอันดับต้นๆของเมืองไทยเรียกได้ว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากๆเลยใกล้จะถึงแล้วค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตรงไปนะคะเดี๋ยวเราก็ไปจอดรถกันเลยค่ะตามไปกันเลย ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมส้มอยู่ที่วัดสมานรัตนารามแล้วค่ะที่วัดแห่งนี้นะคะเรียกได้ว่ารวบรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของไทยเอาไว้ที่นี่เลยค่ะและแน่นอนใครที่ได้มาที่นี่นะคะจะเห็นว่าเขามีไฮไลท์ด้วยนะเพราะว่านี่คุณผู้ชมติดริมแม่น้ำบางปะกงโอ้โหตายละแล้วก็มีลมพัดผ่านอ่อนๆบรรยากาศจะดีอะไรเช่นนี้ถ่ายรูปเก็บภาพความประทับใจไปลงโซเชียลโอ้โหเรียกได้ว่า perfect เลยค่ะแล้วยังไม่พอนะระหว่างข้างทางที่เราเดินไปนี่นะคะคุณผู้ชมเราจะเห็นว่ามีทั้งร้านค้าร้านอาหารเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยนอกจากจะอิ่มบุญแล้วยังอิ่มท้องด้วยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะส้มไม่ได้มาคนเดียวค่ะเพราะว่าส้มนัดแขกรับเชิญเอาไว้ท่านหนึ่งนะคะว่าแต่เขาจะเป็นใครรออยู่ทางด้านนู้นแล้วค่ะไปกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมแขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือพี่ต่อนั่นเองพี่ต่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาที่นี่นะคะวัดสมานรัตนารามเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าคนเยอะมากวันธรรมดาก็คนเยอะอยู่แล้วยิ่งเสาร์อาทิตย์นี่คือแน่นเลยใช่ไหม
ครับใช่ครับก็คือถ้าเกิดเป็นเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดผู้คนจะเนืองแน่นมาก
เอาละค่ะเราต้องมาขอเรื่องราวความเป็นมาของวัดสมานรัตนารามกันหน่อยค่ะพี่ต่อค่ะเห็นบอกวัดนี้เนี่ยก็เป็นวัดเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยที่คนนิยมมากราบไหว้เลยใช่ไหมคะความเป็นมายังไงบ้างคะ
ครับใช่ครับก็คืออ่าที่วัดสมานรัตนารามแห่งนี้นะครับก็คือผู้คนจะมากราบไหว้นะครับแล้วก็ขอพรขอโชคขอลาภ
อืม ค่ะ
ขอเรื่องการงานการเงินนะครับเยอะมากนะเพราะว่า
การงานการเงินนะ
ครับผมว่าทำไมอ่าผู้คนถึงหลั่งไหลเข้ามาเยอะนะครับเพราะว่าก็คือหนึ่งเลยอ่ามากราบไหว้ขอพรแล้ว
ค่ะ
แล้วก็จะได้สำเร็จสมความปรารถนา
ที่นี่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามโซนด้วยกันค่ะสามโซนนี้เริ่มกันที่โซนแรกเลยค่ะพี่ต่อค่ะคือ
ครับ ที่วัดแบ่งสามโซนก็คืออันดับหนึ่งก็จะเป็นพุทธ
อืม
นะครับ สองก็จะเป็นฮินดูนะครับสามก็จะเป็นจีนครับผม
ค่ะ โอ้โหนะคะเป็นอารยธรรม
ใช่ครับ
เราจะแบ่งเป็นโซนตามอารยธรรมต่างๆและตามความเชื่อ
ใช่ครับ
ขออารยธรรมแรกเลยค่ะขอทางพุทธก่อนค่ะ
ก็ถ้าเป็นทางพุทธนะครับอันดับหนึ่งก็ถ้าคนที่มาที่วัดแล้วนะครับก็ให้ไปกราบไหว้องค์หลวงพ่อโตนะครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับเป็นเขาเรียกว่า เป็นองค์พระพุทธเจ้าใน อริยาบถหนึ่งที่ใช้ขจัดอุปสรรคศัตรูหมู่มารนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะ
ค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
นะถ้าเกิดว่าแบบว่าใครที่มาที่นี่แล้วไม่ได้กราบไหว้หลวงพ่อโตเนี่ยเหมือนมาไม่ถึง
ครับผม
เพราะว่าดังมาก
ใช่ครับ
นะคะค่ะในโซนที่สองอารยธรรมที่สองคือ
ก็จะเป็นฮินดูนะครับ
ค่ะ
ฮินดูก็คือที่มาคนเข้ามากราบไหว้เยอะก็จะเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับปางนอนสีชมพูนะครับ
อืม ค่ะ อืม
เป็นปรางที่ให้ความบริบูรณ์มากสุด
ค่ะ
นะครับก็คือองค์นอน สีชมพูองค์นี้ เรียกว่าจะอุดมไปด้วยแห่งแห่งโภคทรัพย์
อือหือ
นะครับใครมากราบไหว้บูชาแล้วก็จะให้สำเร็จในหน้าที่การงานการเงินมีโชคมีลาภแล้วก็ทำสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จครับ
ค่ะอันนี้เป็นพระพระพิฆเนศ
ครับผม
นะคะเราต่อกันที่พระราหูอีกหนึ่งองค์ใช่ไหมคะ
ครับก็จะมีพระ
ค่ะ
มีพระราหูแล้วก็ท้าวมหาพรหมนะครับที่คน
อืม
มากราบไหว้ขอพรกันเยอะ
โอ้เอาละค่ะคุณผู้ชมคะและอีกหนึ่งอารยธรรมไม่พูดไม่ได้เลยค่ะคืออารยธรรมทางจีนค่ะอันนี้ต้องอธิบายนิดนึงเลยค่ะ สำหรับอารยธรรมทางจีนเนี่ยนะคะก็คือในส่วนตรงนี้นะคุณผู้ชมนะที่เรายืนอยู่เป็นโซนที่สามถูกไหมคะโซนนี้คือโซนยังไงคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ เอ่อก็คือเดิมทีแล้วโซนนี้จะเป็นอารยธรรมจากจีนนะครับก็คือจะเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ
อืม
เขาเรียกว่าปางประทานพรและบุตรนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นปางนี้จะเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเช่นกันนะ
นะคะ
ก็คือที่ผู้คนมากราบไหว้ขอพรก็คือจะมาขอบุตรมากกว่า
อืมแล้วยังไม่พอนะคุณผู้ชมเพราะว่าทางพอเสร็จจากจุดตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะเดินไปทางด้านซ้าย
ใช่ทางด้านซ้ายก็เทพก็จะมีฮกลกซิ่วนะครับขอพรขอโชคขอลาภนะครับแล้วก็
ด้านซ้ายคือ อืม ค่ะ
เทพชัยสิงเอี๊ยะ
ค่ะ
นะครับ
ยังไม่หมดอีกนะคุณผู้ชมเพราะว่าจากที่มองไปเนี่ยแอบเห็นตรงนี้ค่ะตรงนี้เป็นเหมือนผ้าแดงๆเหมือนริบบิ้นแดงๆอะค่ะตรงนั้นคืออะไรคะ
ก็จะเป็น
เดี๋ยวเราพาไปดูกันด้วยนะ
ก็คือใต้เรียกว่าร่มโพร่มไทร
อืม
ก็คือเขาจะมีผ้าแดงให้เราอธิษฐานขอพรให้หนึ่งข้อ
ค่ะ ข้อเดียว
ใช่ครับ
อยากให้พี่ต่อฝากหน่อยค่ะสำหรับใครที่อยากจะมากราบไหว้นะคะแล้วก็มาขอพรให้เราสำเร็จในเรื่องราวที่เราต้องการค่ะวัดสมานรัตนารามค่ะเชิญได้เลยค่ะ
ถ้ามาเที่ยวที่วัดแล้วก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการร่วมบุญ สร้างโรงพยาบาลวัดสมานนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าปัจจัยทุกบาททุกสตางค์นะครับก็คือ ทางวัดก็จะนำไปนะครับร่วมบุญสร้างโรงพยาบาลวัดสมานนะครับก็คือก็ จะสร้างให้เสร็จนะครับโดยเร็วท่านใดนะครับอยากร่วมบุญแต่ว่าไม่สะดวกมาสามารถสามารถทำบุญได้เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับกดดอกจันหกเจ็ดเก้าสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับทำบุญครั้งละห้าสิบบาทครับผมก็คือส่วนนี้ก็นำไปสร้างโรงพยาบาลเลย
วันนี้นะคะขอบคุณพี่ต่อมากขอบคุณค่ะ
ครับเลยครับ
เดี๋ยวเอาเป็นว่าส้มจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูตรงอารยธรรมทางจีนกันดีกว่าว่าแต่ละจุดเนี่ยคุณผู้ชมวิธีในการไหว้เนาะแล้วก็ที่บอกว่าตรงนั้นเนี่ยขอพรได้ข้อเดียวเขาทำกันยังไงอยากทราบเหมือนกันแล้วขอแล้วสำเร็จด้วยเดี๋ยวเราไปกันค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมทางที่พี่ต่อเขาบอกนะคะถ้าเกิดว่าใครที่มาวัดสมานรัตนารามนะคะทางอารยธรรมของจีนเนี่ยนะคะโซนนี้สามารถขอพรได้หนึ่งข้อย้ำหนึ่งข้อเท่านั้นอ่าเดี๋ยวส้มมาหยิบก่อนดีกว่าว่าจะขอพรเรื่องอะไรดี ช่วงหน้าส้มจะพาไปเที่ยวที่มินิมูราฟาร์มบรรยากาศจะเป็นยังไงอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะส้มอยู่ที่มินิมูราฟาร์มแล้วนะคะโอ้โหที่นี่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่ากิจกรรมเยอะแยะมากๆเลยค่ะแล้วก็เป็นการที่จะสานสัมพันธ์ให้กับคนในครอบครัวได้ด้วยนะคะแต่แน่นอนวันนี้เนี่ยไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยค่ะเพราะว่านัดแขกรับเชิญไว้หนึ่งท่านพี่ออยบอกว่าเดี๋ยววันนี้นะคะจะมาแนะนำว่ามูราฟาร์มเนี่ยนะคะที่ทุกคนรู้จักกันเอ๊ะแต่ทำไมที่นี่เนี่ยถึงโด่งดังและเข้ามาทำกิจกรรมอะไรกันได้บ้าง แต่งตัวเข้าธีมกับธรรมชาติเลยค่ะพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปหาแขกรับเชิญกันเลยค่ะโปรดเรียกฉันว่าน้องต้นไม้ค่ะไปค่ะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะว่าวันนี้เนี่ยพาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีกว่าผ่อนคลายสบายใจรีแลกซ์กันค่ะอยู่กับพี่ออยแล้วนะคะเป็นผู้จัดการของที่ไหนนะคะ
มินิมูล่าฟาร์มค่ะ
นี่สวัสดีกันก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องดีกว่าค่ะที่นี่ชื่อเต็มๆก็คือมินิมูล่าฟาร์มส้มอยากถามชื่อว่าชื่อนี้เนี่ยมาจากไหนคะ
ค่ะ มินิมูราฟาร์มค่ะ ชื่อมูร่าก็คือจะเป็นชื่อของสายพันธุ์ควายนมค่ะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ มันคือสายพันธุ์นมมูร่า เป็นควายค่ะ
อ๋อ ควายที่สามารถผลิตนมได้อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นควายที่ให้นมโดยเฉพาะเลยค่ะ
โอ้โหแสดงว่าการที่เรามาที่นี่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมจริงแล้วหลายคนอาจจะคิดว่าคล้ายๆเหมือนเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่นี่คุณผู้ชมดีอย่างตรงที่ว่ามีกิจกรรมเยอะมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีกิจกรรมให้ครอบครัวเด็กๆมาทำกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ค่ะ เหรอคะ มีอะไรบ้าง
กิจกรรมที่นี่หลักๆก็จะมีทำพิซซ่า ก็คือจะทำจากตัวชีสนมควายเหมือนกัน
อืม ที่บอกนะ
ใช่ค่ะ
ว่าเป็นพันธุ์มูล่าใช่ไหมคะโอ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีไอศกรีมก็คือทำมาจากนมควายมูล่าเหมือนกันค่ะ
้ ค่ะ โอ้โหแล้วมีอะไรคะ
มี มีเอ่อทำเนยแพนเค้กค่ะ มีเก็บไข่เป็ดทำไข่เค็ม
อืม
มีดำนาปลูกข้าว
ค่ะ โอ้โห
ค่ะ แล้วก็มีปลูกต้นไม้ มีเพ้นท์กระถางนะคะ
อืม
แล้วก็มีเอ่อกิจกรรมทำสบู่
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ที่เป็นน้องใหม่เลยเพิ่งมาเลยสดๆร้อนๆคือกิจกรรมจัดสวนถาดเป็นตัวต้นกระบองเพชรต้นแคคตัสที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมอยู่นั่นเองค่ะ
อืม โห in trend เลยอะนะคะแต่อยากบอกคุณผู้ชมก่อนว่าที่นี่เนี่ยเขาเปิดมาเขาไม่ได้เพิ่งเปิดนะเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ใช่ค่ะ ประมาณหกปีค่ะ
หกปีเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อยากถามถึงกระแสตอบรับสำหรับนักท่องเที่ยวอืม
ส่วนมากที่มาก็จะมีเป็นลูกค้าประจำก็มีค่ะแล้วก็มีเป็นเอ่อลูกค้าที่มาพาเด็กๆมาทำกิจกรรม
ค่ะ
แล้วก็กลับไปสนใจพาบอกเพื่อนๆกลับมาทำกิจกรรมอีกก็มีค่ะ
ค่ะ นะคะแต่ว่า signature ของที่นี่ก็คือน้องควายมูร่าใช่ไหมคะปกติคุณผู้ชมอย่างควายที่เรารู้จักเนี่ยไม่มีน้ำนม
ควาย ใช่ค่ะ ไม่มีถ้าเป็นตัวควายไทยค่ะ
อืม อืม
จะไม่มีน้ำนมแต่ถ้าเกิดเป็นควายที่มินิที่มีอยู่คือตอนนี้เป็น
อ๋ อ ค่ะ
ควายสายพันธุ์มูล่าค่ะเป็นควายจากอินเดีย
ค่ะ โอ้โห
ใช
มีกี่ตัวคะที่นี่
่ ถ้าที่นี่จะมีประมาณยี่สิบถึงสามสิบตัวค่ะ
ฮะยี่สิบถึงสามสิบตัว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะคะอยู่ทางด้านไหนเหรอคะ
อยู่ทางด้านคอกด้านหลังค่ะเดี๋ยวพาไปชม
ตรงนั้นน่ะเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ความแตกต่างระหว่างควายไทยกับควายมินิมูล่า
ค่ะถ้าควายมินิของเราควายไทยคือเขาจะยาวแต่ถ้าเกิดว่าเป็นควายสายพันธุ์มูล่าเขาเขาจะสั้นและเขาก็จะม้วนขึ้นแบบนี้แล้วก็ตัวควายไทยของเราจะไม่มีขน
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นผิวแบบหนังเลี่ยมๆควายมูล่าคือเขาเขาสวยแล้วขนสวยอีก
ค่ะ อืม โอ้โห
ใช่ค่ะ
แล้วผลิตนมได้ด้วยอ่ะ
ผลิตนมได้ด้วย
โอ้โหดีขนาดนี้ที่นี่เปิดทุกวันไหมคะพี่ออยคะ
เปิดทุกๆวันเลยค่ะ
ส่วนใหญ่กี่โมง
เปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มค่ะทุกวันเลย
แต่ว่ากิจกรรมเนี่ยคุณผู้ชมเขาก็ไม่ได้มีตลอดแต่เขาจะแบ่งเป็นช่วงๆยังไงอะคะ
มีเป็นรอบเวลาค่ะ ก็ถ้าตัวกิจกรรมลูกค้าก็สามารถดูรายละเอียดผ่านหน้าเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ
อือหือ
ดับเบิลยู ดับเบิล ดับเบิลยู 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 ดอท มินิมูล่าฟาร์ม ดอท คอม
อืม
ก็จะมีรายละเอียดบอกทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมค่าใช้จ่าย
ค่ะ
แล้วก็มีเป็นเอ่อสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดภายในฟาร์มได้เลยค่ะดูในรายละเอียดได้เลย
โอ้โห ดีงามมากอะพูดขนาดนี้แล้วนะคะ เราก็อยากจะทำกิจกรรมกันแล้ว วันนี้ที่พี่ออยเตรียมเอาไว้ให้กับรายการเที่ยวทั่วจีนมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ได้ค่ะ ก็จะมีกิจกรรมที่เป็น signature เลยก็คือจะเป็นตัวพิซซ่า
อืม พิซซ่า
ใช่ค่ะพิซซ่าทำเองทานเองด้วย
ทำเอง อันนี้เป็นกิจกรรมแรก ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมอะคะ
ค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมก็เดี๋ยวพาไปทำกิจกรรมใหม่เลยค่ะ
อืม
ก็เป็นตัวกิจกรรมจัดสวนถาด
โอ้โห
เดี๋ยวไปลองดูลงมือลงต้นแคคตัสกันเลยกระถางเนาะ
ค่ะ
โอเค
เลือกมาแล้วพร้อมชุดเลยนะคะ
ได้ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ชุดก็เข้าคอนเซปต์มากเลยค่ะวันนี้พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำทั้งสองกิจกรรมกันเลยค่ะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ค่ะ ช่วงหน้าส้มจะพาไปทำพิซซ่า และจัดสวนแบบมินิมอลด้วยค่ะ จะสนุกแค่ไหน อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดค่ะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงเวลาของการทำ ดี ไอ วาย พิซซ่าค่ะ โอ้โห ดีต่อใจ ดีต่อท้องมากอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมนี่จะบอกเลยนะคะเอ่อพี่ออยค่ะกินพิซซ่ามาเยอะมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ทำเองก็คิดว่าไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ต้องรอดเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ ต้องลองดู
ก่อนเราจะเริ่มทำเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมมาดูวัตถุดิบกันหน่อยวันนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็จะมีตัวแป้งโดพิซซ่าค่ะ
อืม
มีแฮม
อ่า
มีซอสพิซซ่า
ค่ะ
แล้วก็มีเป็นตัวแป้งสาลีตัวนี้จะใช้สำหรับโรยที่พื้นนะคะแล้วก็มีเป็นตัวเห็ดแชมปิญอง
ค่ะ โอ้อันนี้ชอบอันนี้ชอบ
ค่ะ แล้วก็มีเป็นสับปะรด
ค่ะ
แล้วก็พระเอกของเราก็คือตัวนี้เลยค่ะชีสนมควาย
อืม นี้ก็คืออยู่ในกระปุกนี้ใช่ไหมคะแต่เราออกมาแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็สไลด์ให้แล้วเรียบร้อย
นะ เอาละค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า ทีนี้เอ่อพิซซ่าต้องมีแป้งด้วยต้องหยิบแป้งก่อนไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ หยิบแป้งก่อนได้เลยค่ะ เอาแป้งออกจากถุงได้เลย
วันนี้ ขอเป็นลูกมือพี่ออยนะ
ได้ค่ะ
ต้องเรียกว่าอะไรดีคะเจ๊ออย
โอ้ย
<laughs> เอาละค่ะ เดี๋ยวขอเลยนะ หยิบเลยนะนี่ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ช
จ้า หยิบออกมาได้เลย ค่ะ
ม โอเค
แกะออกมาได้เลย
แกะเลย เอาละนะ <laughs> วันนี้ทั้งกองนะคะ
อ่า
ฝากความหวังไว้ที่ส้ม เห็นพี่ออยบอกว่าถ้าสมมุติจะเริ่มทำพิซซ่า อันนี้หน้าอะไรลืมบอก
หน้านี้เป็นฮาวายเอียน
ฮาวายเอียนหรอแล้วทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวบอกก่อนนะ
ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะทำเนี่ยเราสามารถเลือกหน้าได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ตัวท็อปปิ้งเราจะมีให้ทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกัน ก็แล้วแต่ใครถ้าอยากเกิดไม่ทานสับปะรดก็ใส่แต่แฮมก็จะเป็นหน้าแฮมชีส
อืม ค่ะ โอ
หรือใครที่ไม่กินแฮม
้ อืม
กินแต่เห็ดก็เป็นหน้าเห็ด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ หรือใครที่ชอบทั้งสามอย่างก็ใส่ไปเลยเป็นฮาวายเอียน
ซึ่งส้มนั่นเอง
ใช่แล้ว
กินได้ทุกอย่างจริงๆ
<laughs> อ่าจะ
ผู้หญิงคนนี้นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยหน้าฮาวายเอียนค่ะทีนี้เราจะต้องใส่ยังไงคะ
ค่ะ ก็จะเว้นขอบค่ะ ใส่ให้ทั่วเลย เว้นขอบไว้หนึ่งเซน
อ่ะอีกสักนิดนึงโอเคค่ะอีกนิดนึง
อ่าใส่ตรงนี้หน่อยตรงนี้ยังไม่มี
อันนี้หน่อยอันนี้นึ
อื
งเรียบร้อยค่ะ
ม อ่าโอเคเดี๋ยวเอาเข้าเตาอบ
เอา เดี๋ยวจะมีคนเอาเข้าเตาอบให้ทางด้านหลังก็อีกประมาณห้านาทีเจอกันแน่นอนโอ้โหเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
ใช่ค่ะ ห้านาทีทานได้เลยโอเค
ดีไอ
ได้ค่ะ
วายพิซซ่าหน้า Hawaiian by Orangey จะเป็นยังไง เข้าเตาอบเลยค่ะ
ได้ค่ะ
เชิญค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมพิซซ่า ดี ไอ วาย ของส้มนะคะรุ่นบางกรอบพิเศษพิเศษเลยค่ะพี่ออยหน้าตาแบบนี้ให้กี่คะแนนดีคะ
ค่ะ ก็เอาไปสิบเลย
เอาไปสิบเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือกันเองปะคะเลยว่าสิบเต็มสิบ
กันเองด้วยเต็มใจด้วยค่ะ <laughs>
เป็นแบบเกรงใจเนาะโอ้โหเครื่องแบบแน่นมากเลย
เครื่องแน่นมาก
โหแต่แน่นจริงนะ ขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมอย่าอิจฉากันเลยค่ะพี่ออย อย่าอยู่เฉยค่ะเราต้องชิมด้วยกันเลยค่ะขออนุญาตใช้มือนะคะคุณผู้ชมนะเอาด้านไหนดีด้านนี้ละกัน
ค่ะ <laughs> ค่ะ ทานได้เลย
ไม่ต้องอิจฉาค่ะ อือหือเครื่องแน่นมาก
ใช่ค่ะ
อร่อยอร่อยอร่อยอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะว่าพิซซ่าทุกชิ้นเนี่ยที่ทำมาจากที่นี่ก็คือว่าใส่นมควายเข้าไปด้วยก็จะมี
ใช่ค่ะเป็นชีสนมควาย
หรอกลิ่นแบบแบบหอมๆคุณผู้ชม
ตัวชีสนมควายมันจะเพิ่มความหอมเพิ่มความมันเข้าไปอีก
อืมเอาล่ะเดี๋ยวเราขอจัดการตรงนี้ก่อนเพราะว่ากิจกรรมต่อไปรออยู่ค่ะแหมพูดถึงนมควายก็ต้องไปกันสักหน่อยเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ นี่คุณผู้ชมได้มาแล้วนะคะนมน้องควายค่ะลองชิมกันหน่อยค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงโอ้ยขอดมหน่อยนะ อืมก็หอมหอมอะเนาะ
ค่ะลองชิมได้เลย
ขอ ชิมหน่อย
เป็นยังไงบ้างคะ
อืมอร่อย เป็นนมจืด
ใช่รสจืด
มันๆ
มัน
เดี๋ยวเมื่อกี้ยอมรับว่าพอกินชีสเนี่ยเรามีความรู้สึกถึงความแตกต่างกับชีสที่มาจากนมวัวแต่พอเรากินนมที่มาจากนมควายเหมือนกันเลย
ๆใช่ค่ะ ใช่แล้วเหมือนกันเลยค่ะ
แบบอร่อยเลยอ่ะคุณผู้ชมดีงามพูดถึงน้องควายก็ถึงแล้วนะคะ
ค่ะ
อ่านิดนึงนะคะเราก็ต้องทักทายกันฮัลโหลสวัสดีค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะมีชื่อไหมคะ
มาแล้ว พอเห็น มีค่ะจะมีชื่อทุกตัวเลยจะติดอยู่ตรงหูจ้ะจับได้เลยค่ะ
ขอจับหน่อยได้ไหมคะ นี่ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ตัวนี้เหรอต้องดูที่หูมัน
มีหูด้วยนี่นี่เหรอคะ
ใช่มันจะมีชื่ออยู่
อืม
อาจจะอ่านยากนิดนึง
หูใจดีอ่ะ
ใช่ ควายที่นี่ก็คือตัวใหญ่
ตัวเบลเลอร์เลย อันนี้ที่บอกก็คือน้องควาย
<laughs> ค่ะ
พันธุ์มินิมูล่า
พันธุ์มูร่า
อืมมินิคือย่อมาจาก
มินิก็คือจะย่อมาจากที่ฟาร์มใหญ่ค่ะจะมีฟาร์มใหญ่อีกที่หนึ่งคือจะเป็นมูร่าฟาร์ม
อืม อันนี้ลูก
ฝั่งนี้จะเป็นตัวเล็ก
ตัวเล็กอ่ะ
ลูกๆทั้งหลาย นี่
สวัสดีค่ะ
จะมีชื่อ
มีชื่อด้วยชื่อน้องอะไรคะ
ฟูฟ่อง
ชื่อน้องอะไรคะ
<laughs> น่ารัก
<laughs> น่ารักอ่ะ น่ารักจัง กี่เดือนคะ
ถ้าฝั่งนี้จะประมาณหนึ่งเดือนถึงสองเดือนค่ะ
อืมเขาชื่อฟูฟ่อง
ใช่ จะมีชื่ออยู่
ฟูฟ่อง นี
อื่ม
ระหว่างทางตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะต้องเดินไปอีกหนึ่งกิจกรรม
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นกิจกรรมจัดสวนถาด
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็คือเวลาสมมติใครจะไปทำกิจกรรมจัดสวนถาดแบบที่ส้มกำลังจะเดินไป
ค่ะ
เราก็ต้องเดินผ่านจุดนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็คือจะสามารถมาแวะป้อนนมลูกควายก็ได้ค่ะ
อืมเรา
มาแวะถ่ายรูปเก็บภาพกับน้องควายก็ได้ค่ะ
เนาะ แต่ชอบอย่างคุณผู้ชมที่นี่นะ บรรยากาศดีๆอ่ะ ทั้งสองด้านเนี่ยนะคะ อาจจะเห็นว่า เอ๊ะ แบบเราเห็นว่าเลี้ยงสัตว์ด้วย แต่ว่าสามารถที่จะถ่ายภาพสวยๆ
ได้ค่ะ
ได้เลย แล้วเราก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเพิ่มคือเห็นถึงวิถีชีวิตเนาะของการเลี้ยงสัตว์ด้วย
ได้เลย ค่ะ
แล้วก็บวกสอดแทรกความเป็นเกษตรกรเข้าไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ถึงแล้วเราต้องไปทางไหนซ้ายขวาคะ
เดินนี่เลยค่ะ เลี้ยวขวา
ทางนี้เลี้ยวขวานะคะอ่ะ
จ้า
เดี๋ยวเราไปกันเลย
ไปกันเลย
อีกหนึ่งกิจกรรมสุดท้ายค่ะ คุณผู้ชมที่มินิมูราฟาร์มนะคะ อีเต็มเลยอุปกรณ์
ใช่แล้ว
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเราจะมาปลูกอะไรนะคะ
เป็นต้นแคคตัสค่ะ
นี่กำลังฮิตเลยคุณผู้ชมนะ
กำลังฮิตเลย
ส้มก็มีที่บ้านแต่เลี้ยงไปเลี้ยงมาตายไปแล้ว <laughs> อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
<laughs> ก็จะมีเป็นต้นแคคตัสค่ะ อันนี้ก็จะมีทั้งหมดห้าต้น แล้วก็มีเป็นหิน
อืม
อันนี้จะเป็นหินสีค่ะ
ค่ะ นี่มันสวยน่ารักก็ดูสิเออ
ใช่ แล้วก็เป็นหินแบบธรรมชาติทั่วไปแล้วก็มีเป็นตัวตุ๊กตา
ค่ะ อืม
ฝูงสัตว์ต่างๆ แล้วแต่เราจะใส่อะไรก็ได้
ส้มอยากรู้กิจกรรมนี้
ค่ะ
ส่งเสริมสำหรับเด็กๆเนาะที่ที่มาที่นี่ยังไงบ้างสำหรับกิจกรรมเนี้ยค่ะ
ใช่ ค่ะถ้าตัวกิจกรรมนี้นะคะ จะเน้นเกี่ยวกับการฝึกสมาธิ
อืม
เพราะว่าวิธีการกว่าที่เราจะลงกระถางแต่ละอันคือมันต้องใช้สมาธิ ถ้าเร็วไปก็เละไม่สวย
ใช่
คุณพ่อคุณแม่ส่วนมากที่แบบเป็นเด็กที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสมาธิอะไรอย่างนี้ก็คือจะให้น้องได้ฝึกสมาธิไปด้วย
นะคะ
เพราะว่าอันเนี้ยมันต้องใช้แบบสมาธิอย่างดีเลย
นะคะ อืม
ถึงจะได้ออกมาหน้าตาสวยๆแบบนี้
นี่เลย อันนี้คือสำเร็จ่รูปนะคะ
ใช
แต่เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม
ค่ะ ขั้นแรกเราก็จะต้อง
เอาล่ะ ขอเหยียบใกล้ๆนะคะ
ออกแบบก่อนว่าเราจะเอาต้นแคคตัสวางตรงไหนบ้าง
อืม ค่ะ
เอาหินวางตรงไหนบ้าง
ขุดลงไปเลย
ขุดเราต้องขุดตรงตรงนี้ก่อนตรงกระถางก่อนใช่ค่ะเหมือนเราจะปลูกต้นไม้ได้มือก็ได้ค่ะ
เราต้องขุดตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะ เหมือนเรา เหมือนเราปลูกเราใช้มือได้ไหม เราใช้มือดีกว่าเนาะ ถ้าทำที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คือซื้อเป็นกระถางพร้อมดินไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ซื้อได้เลย
เดี๋ยวนะ ขอจินตนาการก่อนตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ดีกว่า นี่ผลงานของส้มคุณผู้ชม พี่ออยให้กี่คะแนนดีคะ
สิบ คะแนนค่ะ เอาไปเลย
สิบคะแนนเต็ม สิบคะแนนเต็ม
สิบ คะแนนเต็ม
สิบ <laughs> เล่นมุกด้วยค่ะ
<laughs> ค่ะ
วันนี้นะคะคุณผู้ชมทั้งวันเนี่ยเริ่มกันที่เราก็ไปวัดสมานรัตนารามมานะคะ ก็พาคุณผู้ชมไปไหว้ขอพรองค์เจ้าแม่กวนอิม
ค่ะ
คือใครที่อยากจะสำเร็จในเรื่องอะไรนะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่อยากมีบุตรมีลูกหรือเรื่องการงานการเงินเนี่ยก็ไปที่วัดแห่งนี้ได้ ส่วนในช่วงบ่ายมาเจอพี่ออยที่นี่ชื่ออะไรนะคะ พี่ออยขอชื่ออีกทีนึง
มินิมูร่าฟาร์มค่ะ
ค่ะ ที่นี่เปิดมา ห้า ปีแล้วนะคะก็เป็นกิจกรรมครอบครัวเด็กๆมาได้
ใช่ค่ะ
ยิ่งถ้ามาเด็กๆมาเนี่ยยิ่งดีมาก
ใช่ค่ะ
เนาะเป็นการฝึกสมาธิฝึกสมองนะคะ แล้วก็ทำให้เขาได้เรียนรู้ศิลปะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้เวลาอยู่กันในครอบครัวด้วยค่ะ คุณผู้ชม เอาเป็นว่าวันนี้อย่างที่บอกว่าเรามีความสุขสนุกสนานแล้วนะคะ ก็ส่งให้กับคุณผู้ชมผ่านทางหน้าจอสุดท้ายอยากจะให้พี่ออยได้ฝากค่ะ ใครที่อยากจะมามินิมูล่าฟาร์มเนาะ เดินทางมายังไงบ้างคะที่นี่
ค่ะ ที่มินิมูร่าฟาร์มนะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงถึง หนึ่งทุ่มนะคะ ลูกค้าสามารถดูรายละเอียดกิจกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มินิมูร่าฟาร์ม ดอท คอม ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
เย้ เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ที่สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อทุกคนในครอบครัว
ค่ะ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมนี่ก็เป็นทริปสุดท้ายนะคะ ของจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่ออยมากๆ สนุกมากๆจริงๆนะคะเดี๋ยวครั้งหน้ามาป่วนใหม่นะ
ค่ะ ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เราจะไปกินไปเที่ยวที่ไหนและจังหวัดไหนต้องติดตามกับรายการเที่ยวทั่วจีนค่ะ ทุกวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง True for You ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ไปติดตามกิจกรรมสนุกๆของเรากันได้ มีมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันตลอดทาง Facebook Fanpage China Story ค่ะ วันนี้ส้มกับพี่ออยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ